ไงลูกไปไหนลูกไปไหนลูกไปไหน กุ๊ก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  แหมชายเดี่ยวชายเดี่ยวมากินทางนี้ชายเดี่ยว อะไรลูกอะไร อืมมันต้องกระโดดลูกเปอะเปอะลูกเปอะ เปอะ มีพี่น้องอยู่กันหกตัว ตอนนี้เหลือสามตัว หายไปสาม พวกเขารักกันดีเนาะ ไม่เคยห่างกันเลยอะ ไปไหน ไปไหนตอนไหนก็ไปด้วยกันสามตัว นู่นนู่นนู่น โอ้โห อะไรลูก พี่โม อะไรลูก <laughs> นู่นนู่นนู่นไอ้สองตัวนู่นเล่นกัน อะไรลูกพี่โม ทำไมลูก ทำไม ทำไมลูก อือหือ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ดูคลิปนี้จนจบ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า